สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำรีวิวเป็นเห็นรับเงินล้านกับครูสิตานี่นะคะ เราจะรีวิวตัวนี้เนาะมาร์กหน้า D2G ค่ะ สังเกตหน้าแฟนโค้ชนะคะ เขาจะเป็นหลุมสิวค่ะ แต่ก่อนเขาเคยแพ้สิวมาก่อนหน้าก็จะเป็นหลุมหลุมรูขุมขนจะเยอะน่าจะปุปุหน่อยเนาะ แต่ เขาใช้มาร์กเนี้ยบ่อยมากแล้วก็ทาไดโวทุกวันเนาะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ มาร์กตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของเพชรพลอยเยอะมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันมาร์กมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ มันจะยกกระชับใบหน้าค่ะ ริ้วรอยที่มันเป็นเล็กๆกันเนาะ ตื้นๆอ่ะ มันก็จะกระชับขึ้นมาแบบว่าเห็นผลเลย เราจะใส่มาร์ก D2G นะคะ 1 ส่วนแล้วก็ใส่น้ำ3ส่วนเนาะ ใส่น้ำ3ส่วน แล้วเราก็มีใบพายคนค่ะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ น่าจะเห็นเนาะ แล้วมันจะมีแบบวิบวับวิบวับวิบวับเพราะเขามีส่วนผสมของเพชรด้วยนะคะ เราก็เทลงไปค่ะ เกลี่ยค่ะ ไม่พอ